หนึ่ง สอง สาม พูดถึงสามแรงต้านที่จะทำให้นักกีฬาสำเร็จช้า คุณรู้ไหมว่าอะไรที่มันต้านทานความรู้สึกเรา มันจะทำให้คุณไม่อยากทำอะไร อะไรที่มันมาต้านทาน กำลังใจของนักกีฬา นักกีฬาก็ไม่อยากที่จะฝึกซ้อม ไม่อยากที่จะแข่งขัน และไม่อยากที่จะเล่นมัน บางครั้งหลายคนก็จะเบิร์นเอาท์จากการเล่นกีฬา เพราะคุณใช้ร่างกายและจิตใจค่อนข้างเยอะ ถูกต้องไหม วันนี้พูดถึงว่าแล้วสามแรงต้านอะไรล่ะ ที่มันเป็น เหมือนตัวที่จะทำให้นักกีฬาสำเร็จช้า ถ้าคุณรู้เรื่องราวของวันนี้ คุณสามารถที่จะเอาไปปรับ ตัวเองหน่อยเนาะว่า เราจะลดแรงต้านเหล่านี้ที่เรามีอยู่แต่มีแบบไม่รู้ตัวลดอย่างไรบ้าง อันแรกเลยแรงต้านแรกคือคำว่าแต่ คุณเคยไหมว่าอยากจะตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้า อยากจะเดินสักครึ่งชั่วโมงในตอนเช้า แต่ฉันขี้เกียจมาก ฉันอยากจะเป็นนักกีฬาที่จะเป็นตัวแทนของทีมชาติ ที่อยากจะเล่นเพื่อให้มีความภาคภูมิใจของครอบครัว แต่ ฉัน ขี้เกียจที่จะตื่นเช้า คุณเคยมีแต่คำว่าแต่ ดังนั้นคำว่าแต่คำนี้แหละค่ะ มันจะเป็นตัวแรงต้านที่ทำให้นักกีฬาคนนั้นสำเร็จช้าไปอย่างง่ายดาย อันที่สอง นอกจากคำว่าแต่แล้ว มันจะมีคำว่าไม่ คนไหนที่ มีแต่คำว่าไม่ เช่น ไม่ได้ ไม่รู้ ไม่สามารถ แสดงว่าวิธีคิดของคุณ ที่มีต่อการเป็นนักกีฬาตรงนั้นคือ คุณไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ ดังนั้นอยากเป็นนักกีฬา แต่ ฉันไม่เก่ง ฉันอยากเป็นนักกีฬา แต่ ฉันทำไม่ได้แน่ๆเลย ฉันอยากเป็นนักกีฬา แต่ไม่มีเวลาฝึกซ้อม นั่นหมายความว่าคุณปฏิเสธความสำเร็จของคุณตั้งแต่คุณยังไม่เริ่ม ดังนั้นวันนี้คุณสำเร็จช้าแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีข้ออ้างไม่มีเหตุผล คุณไม่แปลกนะว่านักกีฬาคนไหนที่สำเร็จช้าหรือไม่สำเร็จ เพราะคุณมีคำว่าแต่ ถ้าคุณมีคำว่าไม่อยู่ในพจนานุกรมของตัวเอง คำสุดท้ายนะคะ ที่จะทำให้มันเป็นแรงต้านสำหรับนักกีฬาก็คือคำว่าถ้า แรงต้านที่สามคำว่าถ้า ถ้าฉันมีเวลามากกว่านี้ หมายความว่าถ้านักกีฬามีเวลาในการฝึกซ้อมมากกว่านี้ ฉันจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือบางคนบอกว่าถ้าฉัน มีเวลามากกว่านี้ฉันจะประสบความสำเร็จคำถามวันนี้คือทำไมคุณต้องรอถ้า รอเวลาทำไมคุณไม่ทำเวลานี้ณตอนนี้ให้มันดีซะเลยเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ทอทอทอคือทำทันทีนั่นแหละคำว่าสิ่งเหล่านี้มันคือแรงต้านแรงต้านที่มันมาจากข้างในความรู้สึกของคุณที่มันมีความเป็นไปไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะนึกออกไหมดังนั้นสิ่งเหล่านี้แหละค่ะแรงต้านเหล่านี้คุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมาและมันก็ต้านตัวคุณเองไม่ให้คุณสำเร็จดังนั้นวันนี้ลดแรงต้านจากภายในของตัวเองไม่มีคำว่าแต่ไม่มีคำว่าไม่ไม่มีคำว่าถ้ามีแต่คำว่าลุยณตอนนี้เลยใครที่ชอบคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วพบอะไรสาระดีๆ